การสรรเสริญจรรโลงนะคุณงามความดีของพระพุทธของพระธรรมของพระสงฆ์เนี่ย นะแม้เทพธิดาเขาก็สรรเสริญโมทนา แม้สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ตกอยู่ใต้อนรกอเวจี แม้แววเสียงที่ได้ยินก็ดี นะเขาก็ยังทำให้พลอยนั้นมีความสุขใจในชั่วขณะหนึ่ง ดีกว่า นะมีแต่ทุกข์ร้อนอยู่ตลอดกับตลอดกัน เพียงเขาได้ยินและโมทนาแล้ว อานิสงส์ตรงนั้น จะทำให้หลุดพ้น จากขุมนรกอเวจี นะ ไม่มากก็น้อย นี่เรียกว่าทานแห่งเสียง นะ อันสถานที่ใดนี่มีการสวดมนต์ภาวนาหรือเจริญมนต์พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วก็ดี นะ ย่อมทำให้เทวดาทั้งหลายที่นั่น ที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นย่อมทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิได้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ